หันธรรมยังอุทิศนาทิฏฐานาคาถาโยปนามะเส อิมินาปุญญากรรมเมนาด้วยบุญนี้อุทิศให้อุปัชฌายาคุณุตตาราอุปัชฌาย์ผู้เลิศคุณ อาจาริโยปการาจาและอาจารย์ผู้เกื้อหนุนมาตาปิตาจายาตากาตั้งพ่อแม่และปวงญาติ สุริโยจันทิมาราชาสุนจันทร์และราชาปุณวันตานาราปิจาผู้ทรงคุณหรือสูงชาติพระมามาราชาอินทาจาพรหมาและอินทราโลกปาลาจเทวตาทางถวยเทพและโลกาบาลยามโมมิตามนุสาจายมบราชมนุษย์มิตรมัจฉตาเวริกาปิจาผู้เป็นกลางผู้จอมพลานสัพเพสตาสุขีหนตุขอให้เป็นสุขสันต์ทุกทั่วหน้าอย่าทุกทนปุญญานิปกตานิเมบุญผองที่ข้าทำจงช่วยอำนวยสุภาพผลสุขังจติวิทังเทนตุให้สุขตามอย่างล้นขีปังปาเพทโวมาตังให้รู้ถึงนิพพานพลานอิมินาปุญญากเมนะด้วยบุญนี้ที่เราทำอิมินาอุทิเสนาจาและอุทิศในปวงสัตว์ขีปังสุลเพเจวะเราพลันได้ถึงการตัดตานุปาทานเจตนางตัวตัณหาอุปาทานเยตันตาเนหินาธรรมาสิ่งชั่วในดวงใจยาวานิพพานาโตมามังกว่าเราจะถึงนิพพานนาสันตุสัพพทาเยวะมาลายทิ้นจากสันดานยัตถชาโตภเวภเวทุกๆภพที่เราเกิดอุชุจิตตังสติปัญญามีจิตตรงและสติทั้งปัญญาอันประเสริฐสันเลโคปริยมนินาพร้อมทั้งความเพียรเลิศเป็นเครื่องขูดกิเลสหายมาราลพันตุโนกาสางโอกาสอย่าพึงมีแก่โมมานทินทั้งหลายกาตุนจาริเยสุเมเป็นช่องปาทุตตรายทำลายล้างความเพียรจมพุทธาธิปปารโรนาโถพระพุทธผู้บวรณาธัมโมนาโถวารุตตโม พระธรรมที่พึ่งอุดมนาโถปัจเจกพุทโธจาพระปัจเจกพุทธสังโฆนาโถตาโรมามังสมโตพระสงฆ์ที่พึ่งทางผองเตโสตามานุภาเวนะด้วยอานุภาพนั้นมาโรกาสังลาพันตุมาขอหมู่มารอย่าได้ช่องเลยทัสสะปุญญานุภาเวนะด้วยเดชบุญทั้งสี่ปองมาโรกาสังลาพันตุมาอย่าเปิดโอกาสแก่มารเถิด